สวัสดีครับ วันนี้อยู่ครับ Royal Casino ส่วนของใครที่ยังไม่เคยใส่โค้ดก็เข้ามาในส่วนของกิจกรรมนะครับ อ่ะก็ฝากไว้ด้วยโค้ด พี เอ็ม ซี หนึ่งสองห้าสี่แปดเจ็ดแปด นะครับ ตัวนี้ก็จะได้รับ หนึ่งแสน ชิป แล้วก็เป็นตัวแทนระดับหนึ่งต่อจากผมนะครับ ถ้าใส่เสร็จเรียบร้อยเราก็มากรอกอย่าลืมกรอกตรงนี้นะครับเนี่ย มันจะมีให้ใส่พวก ผูกเบอร์นะครับ แล้วก็ชื่อนามสกุลอะไรของเราแล้วก็ใส่ไปนะครับ ก็จะได้รับชิป หนึ่งหมื่น ชิปนะ โอเคครับ กิจกรรมออนไลน์ก็มาเป็นที่เรียบร้อยนะ เป็นกิจกรรม ทุกวันจับรางวัลนะครับ ในส่วนของแต่ละ วี ไอ พี จะต่างกันนะ ยิ่ง วี ไอ พี สูงก็จะยิ่งได้รอบจับเยอะนะครับ ส่วน วี หนึ่ง ถึง วี สอง เนี่ยก็จะได้ หนึ่ง ครั้ง วี สาม ถึง วี เก้า ได้ สอง ครั้ง วี สิบ ได้ สาม ครั้งนะครับ ในส่วนรอบจะได้เพิ่ม ถ้าออนไลน์ครบ สามสิบ นาทีจะได้เพิ่มรอบอีกหนึ่งรอบนะครับ ล็อกอินในช่วงเที่ยงคืนนะ ก็จะได้เพิ่มอีกรอบนึง แชร์รางวัลกิจกรรมไปทางไลน์หรือว่า Facebook ก็จะได้อีกรอบหนึ่งนะครับ รวมเป็นทั้งหมดของผมจะได้อยู่ หก รอบนะครับ ส่วน วี หนึ่ง วี สอง ก็จะได้ สี่ รอบนะ V V อะไรวะเนี่ย ลืมละ อ่ะ วี สาม เก้า ก็จะได้เป็น ห้ารอบนะครับของผม วี สิบ ก็ได้ สิบ รอบนะครับ โอเคครับ มาลองหมุนกันดีกว่านะ แต่ว่า วี ยี่สิบ ก็จะได้เยอะหน่อยนะ อ่ะ เดี๋ยวผมขอลดเสียงนะครับ อ่ะ โอเคได้ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ชิปนะครับ ผมได้บ่อยสุดก็จะได้ สิบ อาร์ นะ สิบ อาร์ เท่ากับ ห้า ห้าพัน นะครับ บางรอบก็ได้ สามสิบ อาร์ นะ อ่ะ ได้ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ถือว่าโอเคนะ อ่ะ หมุนไป สี่รอบได้ อ่ะ ได้ สิบ อาร์ นะครับ โอเคอยู่ ผมก็สะสมการ์ด R ไป อ่ะ ได้ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ชิป เหลืออีกหนึ่งนาทีนะครับ ผมก็ออนครบ สามสิบ นาทีนะ โอเคครับ ในส่วนของ อ่า กิจกรรมเติมเงินของวันตรุษจีนนะครับ ก็มาลุ้นปืนใหญ่กันนะ ผมก็ได้จับได้ ห้ารอบนะครับ มีทั้งหมด ไอตัวเขียวเนี่ย ไอเพชรเขียวมี สองร้อยเจ็ดสิบเก้า นะครับ ผมก็จับ ห้ารอบไปใช้ สองร้อยสี่สิบแปด นะครับ มาลองดูว่าจะได้อะไรกัน อ่ะ ได้ เจ็ดพัน เจ็ดหมื่นห้าพัน โอ้โห เดี๋ยว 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 ชิ้นส่วนเป็นหนึ่งชิ้น อ่ะ สองชิ้น อืม ได้ทั้งหมด สองชิ้นนะครับ อันนี้ถ้าคิดเป็นเงิน ห้าสิบ บาทของผมที่เติมไปนะ อันนี้เติมได้เท่ากับ ยี่สิบสอง บาทนะ โอ้โห จะได้ปืนใหญ่ไหมเนี่ย เหลืออีกกี่วัน วันนี้วันที่หนึ่งนะครับ โอ้โห ไอเทมแร เหลืออีก เยอะนะ กว่าจะครบ อ่ะ วันนี้ก็มาเพียงแค่นี้ลองเปิดให้ดูนะ ก็ได้มาสองชิ้นนะครับ ก็โอเคอยู่ ผมก็จะเติมเปิดไปเรื่อยนะครับ ยังไงก็ฝากติดตามนะครับ สวัสดีครับ